ดวงความรักเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีพิจิก คนโสดสนิทเดินทางตามหาความรักมานานแสนนาน จนกระทั่งเจอและพัฒนาได้ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ห่างกันไปเพียงไม่นานแต่ก็ทนคิดถึงกันไม่ไหว หัวใจเรียกร้อง จึงต้องหาทางกลับมาเจอกันใหม่ คนมีคนรักชัดเจนแล้ว ทางเดินแห่งรักสดใสสว่างไสว พัฒนาไปสู่หนทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ไกลตัวกันหน่อยนะคะ แต่หัวใจยังผูกกันค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกตรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ สำหรับชาวพิจิกดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคาร ดาวความรักของคุณก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ ตอนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรเสียๆมาสถิตอยู่ที่ลัคนาของคุณนะคะ แต่ว่ามีดาวเยอะแยะมากมายเลย อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามเล็งมาที่ลัคนาของคุณ ซึ่งภพเรือนตรงนี้แหละก็คือภพเรือนของความรัก มีดาวอะไรบ้าง มีดาวพระพุธ มีดาวพระราหู ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เนี่ยตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์ด้วย แต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่แค่ครึ่งเดือน แล้วก็ครึ่งเดือนหลังก็จะย้ายออกไปค่ะ ดาวพระ อาทิตย์เนี่ยนะคะที่อยู่แค่ครึ่งเดือนเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนการงาน ดังนั้นในเรื่องของการเจอเจอคนรักคุณก็สำหรับคนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสที่จะเจอเจอคนรักได้จากการทำงานนะคะ แล้วก็ดาวพระราหูนะ เป็นดาวที่มาจากภพเรือนพันธุคือเครือญาติ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักนะคะ จากเครือญาติ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องที่เป็นคนแนะนำมาค่ะ ส่วนดาวพระพุธมาจากสองภพเรือนนั่นก็คือภพเรือนลาภะซึ่งคือมีเสน่ห์แล้วก็ภพเรือนมรณะค่ะภพเรือนลาภะความมีเสน่ห์ก็คือช่วงนี้นะคะคุณก็จะเนื้อหอมนะไม่ว่าจะมีคู่แล้วหรือไม่มีคู่ก็ตามนะคะก็จะมีคนที่อยากจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่บางทีมันก็ไม่ได้จะเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะบางทีเขาก็อาจจะแค่อยากมีอัธยาศัยดีนะคะอยากเข้ามาเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ดาวมรณะนะคะมาอยู่ในภพความรักนั่นก็แปลว่าคนโสดมีโอกาสจะเจอเจอคนรักจากการเดินทางหรือว่าคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะคะเพราะว่ามรณะแปลว่าเดินทางก็ได้แปลว่าต่างชาติก็ได้จริงๆมรณะนี่มันแปลว่าไม่มีนะแปลว่าไม่มีแปลว่าจบนะคะแต่เผอิญว่าดาวความรักของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยเขาก็มาอยู่ในภพมรณะมันสลับเรือนกันค่ะดาวพระศุกร์ดาวความรักอยู่ในภพมรณะดาวมรณะดาว มันดวงนี้มาอยู่ในภพเรือนของดาวพระศุกร์พอมาสลับเรือนกันเลยทำให้มาตรฐานดาวความรักของคุณมีเป็นอนุเกษตรนะคะถ้าเกษตรเนี่ยแปลว่าเข้มแข็งสุดๆนะคะอนุเกษตรเนี่ยก็โอ้คะแนนเกือบเต็มแล้วถ้าเกษตรคะแนนติดสิบเต็มสิบอนุเกษตรก็ เก้าจุดห้า ละนะคะหรือไม่ก็เก้าคะแนนเต็มสิบคะแนนอย่างเงี้ยทำให้คุณก็เลยยังมีโอกาสในเรื่องของความรักไม่ได้แปลว่าความรักจะต้องตายตามลักษณะของมรณะไปเนื่องจากว่าดาวมันสลับเรือนกันอยู่แบบนี้โอกาสมีแต่จะเป็นโอกาสที่มาจากมรณะนั่นแปลว่าโอกาสที่มาจากการเดินทางหรือโอกาสที่ได้เจอเจอความรักจากคนไกลจากคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะจากคนต่างชาตินั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะดาวความรักของคุณเนี่ยนะตัวดวงเดียวโดดๆเลยเนี่ยมาอยู่ในภพเรือนมรณะตั้งแต่วันที่เอ่อช่วงต้นเดือนเลยไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเลยนะคะอยู่ในภพมรณะแบบนี้เนี่ยนะซึ่งทำให้คนที่มีเป็นโสดสนิทมีโอกาสที่ได้เจอเจอกับความรักแบบที่เมื่อครู่ที่พูดไปนะคะกับคนต่างชาติหรือกับคนไกลส่วนคนมีคนรักคนคุยมันมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องห่างเหินกับคนรักไปนะคะห่างเหินแต่ก็แค่ห่างใจนะเพราะยังดูเอ้ยขอโทษค่ะแค่ห่างกายนะเพราะยังดูว่าใจยังผูกกันอยู่เหนียวแน่นมากเลยเนื่องจากว่าคุณมีดาวลาภะไงดาวแห่งความมีเสน่ห์นะคุณยังมีเสน่ห์ต่อคนรักอยู่มากๆเลยนะคะดาวลาภะเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพความรักและดาวตัวตนของคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในภพเรือนแห่งความสุขดังนั้นถึงแม้ว่าจะห่างกันไปแต่คุณยังดูมีความสุขดีแปลว่าคุณก็ใช้สื่อโซเชียลกันอย่าง มีประโยชน์นะคะใช้ใช้สื่อออนไลน์นะคะไม่ว่าจะติดต่อคุยกันผ่านทาง ไลน์ FaceTime นะคะวิดีโอคอลมันไม่ได้มีดูว่าจะห่างตัวจะห่างใจกันไปเลยนะคะแต่ตัวอาจจะห่างกันไปบ้างเสร็จแล้วนะคะคุณทั้งคู่ก็จะทนคิดถึงกันไม่ไหวหรอกนะคะในช่วงปลายเดือนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ดาวความรักก็ขยับเคลื่อนเคลื่อนย้ายเข้ามากลุ่มรวมกันรวมตัวกันนะคะ อยู่ในภพเรือนเดียวกันกับดาวประจำตัวของคุณนี่ ดาวประจำตัวคือเลขสามไทย ดาวความรักคือเลขหกไทยแบบนี้นะคะ อยู่รวมกันในช่วงปลายเดือน ดังนั้นก็หาทางที่จะกลับมาเจอกันใหม่จนได้ ถึงแม้ว่าจะต้องมีห่างเหินกันไปบ้างนะคะ ด้วยเรื่องของพันธะภาระหน้าที่ เรื่องกิจการทางด้านการงานหรืออะไรก็ตาม แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อดาวประจำตัวและดาวความรักมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นภพเรือนที่ดีนะคะ ภพเรือนสุภะ ภพเรือนแห่งความสุข แต่มีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายกับดาวความรักของคุณ และดาวตัวตนของคุณด้วย ดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกับพระศุกร์และก็พระอังคารนะคะ โดยเฉพาะกับพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก กับพระอังคารนี่เขาก็เรียกว่าคู่วิวาทะ ดังนั้นการมาพบเจอกันกลับมาเจอกันครั้งนี้มันก็ยังหน่วง มันไม่ได้มีความสุขเต็มที่ เพราะมันอาจจะมีเกณฑ์ที่เจอกันแล้วมีการแง่งอนกัน มีเหตุให้ต้องจุกจิกใจ หรือเรารู้ว่าการมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยเขาอาจจะอยู่อยู่นานๆไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปนะคะ มันก็เลยมีความสุขได้ไม่เต็มที่ เหมือนกับแค่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราจะได้กลับมาเจอกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะยังมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างที่เราทั้งคู่ก็รู้แหละว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกแก้ไขไป แต่ว่าณเวลานี้ที่เราได้กลับมาอยู่ร่วมกันนั้น เราจะใช้ช่วงเวลานี้เป็น quality time ที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นลึกๆยังมีความกังวลในเรื่องของความรัก แต่การได้ใช้เวลาร่วมกันในช่วงปลายเดือนนั้นนะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ เราจะเริ่มกันที่คนโสดสนิทเลยนะคะ ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม ก็ถือว่ามีค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการเดินทาง แล้วก็มีไพ่ของการพบเจอนะคะ แต่เผลอๆไม่แน่คนนี้อาจจะได้พบเจอตั้งแต่เดือนที่แล้วและ และเดือนที่แล้วเจอ เราไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ เดือนนี้ดูว่าพัฒนาได้นะคะ หรือถ้าเดือนที่แล้วไม่เจอเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอแล้วนะคะ ได้เจอจากการทำงานด้วยก็ได้นะ เอ่อ เพราะว่ามีไพ่ของการทำงานขึ้นหลายใบเลยนะคะ ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะนะคะ เป็นไพ่ดี ขึ้นมาพร้อมกับไพ่สองเหรียญ นั่นแปลว่าคนที่คุณจะได้เจอเจอนี้อาจจะมีความผูกพันกันต่อไปยืดยาว อาจจะไม่สามารถที่จะพัฒนาได้รวดเร็วนัก เพราะสองเหรียญเป็นเรื่องของความไม่สมดุล ดังนั้นเจอแล้วยังไม่สามารถที่จะหาตรงกลางได้ว่าเราจะเจอเจอกันเวลาไหนยัง balance ชีวิตกันไม่ได้ เนื่องจากเป็นคนไกลนะคะ แล้วก็อาจจะเจอกันจากการทำงาน ก็เลยอาจจะมีเรื่องของงานเข้ามาที่ทำให้เรายังไม่สามารถจะไปโฟกัสในเรื่องของความรักได้เต็มที่นัก แต่ว่าเจอแล้วก็มีความรู้สึกดีในกันและกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนากันไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันถือว่าทำกันได้ดีนะคะ แต่ว่าการพัฒนาเนี่ยเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ สถานการณ์นะคะมันมีภาพไพ่ของการเดินจากกันไปก่อน ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันไปก่อนนะคะ เป็นไพ่หกดาบ แต่หกดาบนี่มันไม่ใช่ไพ่เสียหายอะไร ดังนั้นการที่ห่างกันไปอาจจะไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะกันเข้าใจผิดอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หรือมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเลยในช่วงต้นนะคะ แต่แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune นั่นคือไพ่ของการวนกลับมาใหม่ Wheel of Fortune ลักษณะของไพ่มันคือวงกลม ดังนั้นเดินไปยังไงมันก็เดินอยู่บนวงกลมเดี๋ยวยังไงก็ต้องเดินวนมาเจอกันนะคะ แล้วไพ่ของการกลับมาใหม่เนี่ยมันก็ดีเลย เพราะมาพร้อมกับไพ่หนึ่งไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ของการมี passion ที่ดีต่อกัน มีความรู้สึกเหมือนอยากที่จะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ การที่ห่างหายกันไปนานนั้นเนี่ย จริงๆบางทีก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะ ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็รู้สึกเหมือนโอ้โหคิดถึงกันเหลือเกินนะคะ ทั้งคุณทั้งเขา มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันทั้งคู่นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คือไม่สามารถที่จะตัดจากคุณไปได้ เป็นภาพของวงกลมนะคะ ยังอยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณต่อไป ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาก็คือได้ไพ่ของความรู้สึกมี passion มีความรู้สึกดีนะคะ พอได้พบเจอกันมีกิจกรรมที่ทำดีๆร่วมกัน ในเรื่องของบทสรุปความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ยังได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ของความมั่นคง แต่มันอาจจะเป็นเด็กนะคะ ไพ่เด็กคือมันเป็นแค่การเริ่มต้นของความรู้สึกว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นจะมั่นคงนะคะ เอ่อ ซึ่งต่อไปในอนาคตมันก็มีโอกาสจะซวนเซได้นะคะ มันยังมีความหน่วงๆอยู่เล็กๆนะคะ แต่อย่างน้อยณเวลาเนี้ย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ย เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณและเขานะคะ ก็ควรจะใช้เวลานี้อยู่ร่วมกันให้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ภาพนะคะใบแรกขึ้นมาเลยนะคะ โหยหากันมากเลยเป็นภาพไพ่ห้าเหรียญนั่นแปลว่ามีนะคะ มีกันและกันอยู่เป็นคู่ เพียงแต่ว่าจับต้องไม่ได้ นั่นแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องห่างเหินนะคะ ห่างไกลกันไป อาจจะต้องตัวไกล เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งเดินทาง หรือว่าเอ่อมีพันธะภาระในชีวิตเยอะที่วุ่นวายอะค่ะ จะต้องไปพัวพันสิ่งนั้น เลยทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลามาหวานแหววหรือโรแมนติกหรือดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่ไพ่ถัดๆมาคือดีหมดนะคะ นั่นก็คือได้ไพ่เดอะซัน ดังนั้นเนี่ยในหัวจิตหัวใจของคุณและเขาเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยยังมีความปรารถนาดี ยังมีความสว่างไสวนะ แล้วก็พระอาทิตย์นะคะ ได้นำทางให้กับชีวิตความรักของคุณดำเนินไปเบื้องหน้า มองไปในเบื้องหน้าก็ยังเห็นไพ่ราชาถือเหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ของความรักที่มั่นคงนะคะ ในอนาคตอันไกลก็ยังมองเห็นกันและกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นแค่แฟนกันนะคะ มองไปก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตนะ คนที่แต่งงานกันแล้ว ก็ยังมองว่ายังอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันต่อไปอีก ให้มันเป็นปึกแผ่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่ห่างไกลกันไปนะคะ อาจจะเป็นพันธะภาระแต่ยังไงก็ได้กลับมานะคะ พบกันมีปฏิสัมพันธ์และยังมีไพ่ของการทำบุญ ดังนั้นเมื่อกลับมาเนี่ยอาจจะมีการชวนกันไปทำบุญทำกิจกรรมอะไรดีๆ เป็นการทำกิจกรรมอาสานะคะ ความรักความสัมพันธ์มีจุดที่ยังเติมเต็มให้แก่กันไม่ได้บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไพ่หกเหรียญเข้ามา ซึ่งเป็นไพ่ของการพยายามจะพบกันครึ่งทาง ไพ่ของการประนีประนอม ดังนั้นเชื่อว่าคุณทั้งคู่ถึงแม้ว่าจะมีทัศนคติหรืออะไรบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะคะ แต่ก็สามารถประนีประนอมให้ไปต่อร่วมกันได้ หนทางความรักจึงดูค่อนข้างจะสดใสในช่วงนี้ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ